สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเทพเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้ร้านยายเทพก็จะมีงานนะคะ งานรีดนะคะ งานรีดของตาเทพนะคะ ตาเทพเป็นคนรีดเด้อพี่น้อง หลายๆคนสงสัยเนาะคะ สงสัยว่า เอ่อ ผู้ใดรีดนะคะ เห็นแต่มือ แล้วก็ยายเทพคือสิมือใหญ่แท้จั่งซี้ก็มีเนาะค่ะ งานรีดคืองานตาเทพเนาะค่ะ เพราะว่ายายเทพทำไม่ไหว ทั้งตัดทั้งเย็บทั้งงานแก้งานอะไรต่ออะไรนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้พันละวันอยู่เนาะค่ะ แต่ละมื้อก็จะมี เอ่อ แบ่งให้เราบัดนี้เนาะค่ะ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นจากการซักรีดเนาะค่ะ เริ่ม เริ่มต้นเลยร้านยายเทพก็จะเปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ร้านตัดเย็บมาก่อนเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็จะมี ลูกค้ามาถามเนาะค่ะ ถามตัดถามเย็บ แล้วทีนี้ก็บอกว่าอยากได้ไวๆ เอ่อ เผื่อซักด้วยนะช่างเพิ่นว่า พอบอกว่าเผื่อซักด้วยใช่ไหม แล้วทีนี้งานเราก็แน่นเนาะค่ะ ช่วงนั้น ก็เลยเป็นสาเหตุให้เราต้อง เอ่อ รับผิดชอบในการซักรีดให้ด้วยเนาะค่ะ ซักรีดให้ด้วย คือว่าลูกค้ามาตัดจากที่เป็นผ้าเป็นชิ้น ทีนี้หรือว่าผ้ายับยุยี่มา แต่ตอนออกไปนี่ต้องสวยเนาะค่ะ ต้องสวยและเนียบเนาะค่ะ ต้องสวยและเนียบ ทีนี้พอคนใส่เขาก็ อ่า พอใจแล้วเขาก็จะไม่ต้องมาถามว่า เอ่อ ใส่ได้เลยไหม หรือว่าต้องไปซักใหม่ แต่ทีนี้เรายังไม่ทันตอบ ลูกค้าก็จะบอกว่า อ่า ไม่ซัก เพราะว่ามันเนียบแล้ว แล้วจะไปซักใหม่ เพื่ออะไรแบบนี้เนาะค่ะ มันก็เลยเป็นต้นเหตุและสาเหตุของการรับซักรีดไปด้วยเลยในตัวเนาะค่ะ พี่น้อง ทีนี้พอเรารับงาน ใน ในหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้หรือว่าสองคนได้เนาะ มันก็ตอนนั้นอยู่ด้วยกันก็จะมียายเทพกับแม่น้องเนเนาะ ก็คือพี่สาว เสร็จแล้วทีนี้ถามว่าตาเทพเขามายังไง เขาก็เคยทำงานข้างนอกเนาะค่ะ เขาเคยทำงานข้างนอก แล้วก็ ทำมาผ่านมาหลายอย่างแล้วเนาะ ประสบการณ์ ทีนี้ก็เลยมาจังหวะงานที่ร้านพอสมควรเนาะค่ะ ก็เยอะพอสมควรค่ะ ก็เลยเป็นต้นเหตุสาเหตุของการ ที่จะต้องได้ทำงานซักรีดไปด้วยนะคะ เริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากชุดน้องๆพยาบาลนะคะ ชุดน้องๆพยาบาลก็ขยับมาเป็นชุดผ้าไหม ชุดสูทนะคะ ชุดสูท แล้วทีนี้ก็ทำมากี่ปีแล้วก็ไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่า สิบหรือยี่สิบปีนะคะ เฉพาะซักรีดนะคะ เฉพาะซักรีด แต่ว่ารับตัดเสื้อผ้านี่ <laughs> มากกว่านั้นนะคะ ยายเทพก็เคยบอกหลายทีแล้วนะคะ หลายครั้งแล้วว่า อายุการทำงานของการเปิดร้านเป็นของตัวเองนี่ ก็คือร่วมสามสิบปีเนาะค่ะ เสร็จแล้วทีนี้บางคน ก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรในร้านเนาะค่ะ เราก็ทำเงียบๆของเรานี่แหละ มีงานไหม เอ่อ เห็นร้านเงียบๆ เหมือนจะแบบอะไรยังไงแบบไหนเนาะค่ะ ก็มีหลากหลายเนาะ มีหลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกเนาะค่ะ บางคนก็เข้ามาปุ๊บก็มองเห็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ก็จะมีหิ้งพระมี อะไรที่เราเคารพบูชาเนาะค่ะ แล้วก็ ลูกค้าบางคนก็เอามาฝากเนาะค่ะ ก็ ก็ขอเอ่ยถึงก็แล้วกันเนาะ เป็นลูกค้า วี ไอ พี <laughs> เป็นนักวิชาการเนาะค่ะ ท่านเป็น เอ่อ วิทยากรหรืออาจารย์อยู่ที่ มหาวิทยาลัยนิด้าเนาะค่ะ นิด้า เสร็จแล้วทีนี้เขาก็มีของฝากของกำนันมาเห็นคุณเป็นคนดี เห็นคุณทำงานดีเรียบร้อย อ่า ดูแล้วดีอะไรแบบนี้เนาะค่ะ เขาก็เลยมี อ่า พระมาฝากเนาะค่ะ มีพระมา มาให้บูชาเนาะค่ะ มาให้กราบไหว้บูชา โอ้ เป็นเรื่องที่ดีมากเลย เสร็จจากนี้ก็จะมีหลายๆคนเนาะค่ะ แวะเข้ามาแล้วก็บอกว่ามา เออ ร้านนี้ดีจังเลยเนาะค่ะ เข้ามาแล้วเย็น เปิดแอร์เหรอคะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เปิด ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าเราก็ ประหยัดค่าฟงค่าไฟเนาะค่ะ แต่ลูกค้าหลายๆคนเข้ามามักจะพูดแบบนี้เนาะค่ะว่า มันเย็น มันบอก มันบอกไม่ถูก มันอะไรต่ออะไรเนาะค่ะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเนาะ แล้วทีนี้บางคนร้อนใจ ร้อนใจเรื่องอะไร ร้อนใจ เพราะว่า อาจจะมีปัญหาส่วนตัว ปัญหาในครอบครัวนะคะ บางป้าบางคนก็ เอ่อ ไม่สบายนะคะ ไม่สบายแล้วก็ ส่วน แฟนของป้าก็คือลุงนะคะ <laughs> ก็แบบออกแนวแบบกระล่อนนิดนึงนะคะ กระล่อนนิดนึง แล้วก็ชอบคุยว่า เออ มีสาวมาติด มีโน่นมีนี่มานั่นนะคะ ป้าก็ร้อนใจทุกข์ใจมา ก็มาตัดเสื้อนี่แหละ แต่มาระบายให้เราฟัง แล้วเราทำยังไง เราช่วยอะไรได้ เราก็ช่วยได้ในส่วนของเรานะคะ เราก็ เอ่อ รับฟัง แล้วก็ รับฟัง แล้วก็ ปลอบใจหรือให้กำลังใจนะคะว่าป้ามันคงอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ หรือบางทีเรายังไม่ทันเห็นกับตาหรือเราได้ยินแต่คนอื่นเขาเล่ามา การที่เราได้ยินคนอื่นเขาเล่ามามันอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงไม่มีใครรู้ คนที่รู้ก็คือลุงนะคะคนที่ลุง <laughs> คนคนคนที่รู้ก็คือลุง แต่ว่า เออเราจะ พูดเสมอนะคะว่า หรือว่าคิดเสมอหรือว่าเป็นตัวของเราเองโดยการ เราต้องให้หูหนักเข้าไว้นะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราอย่าหวั่นไหวกับ ลมเพลมพัดนะคะเราอย่าหวั่นไหวกับลมเพลมวัดเราอย่าหวั่นไหวกับคนที่รักหรือชัง อะไรประมาณนี้นะคะเราต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ เเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หูอ่ะ ถ่วงหินเข้าไว้อะไรแบบนี้นะคะเราต้องหนักแน่นในการ ที่จะดำรงชีวิตนะคะเพราะว่า มันก็จะมีหลากหลาย ผู้คนก็จะมีหลากหลายอาการนะคะบางคนบอกว่าเออมุดหัวแต่อยู่ในรูใช่ค่ะยายเทพมุดหัวแต่อยู่ในรู เพราะว่างานยายเทพอยู่ในรูนะคะอยู่ในร้าน <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่จะคิดนะคะแล้วแต่ ทีนี้หลายๆคนบอกว่า เออ วันๆเราไม่ออกไปพบปะกับใครเลย หรืออะไรอย่างนี้นะคะเราก็ ไม่จำเป็นนะคะเพราะว่า บางคนต้องการที่จะเจอเราหรือต้องการใช้บริการเราเดี๋ยวเขาก็เดินมาหาเราเอง จะให้ไป เอ่อต้อนไปตื้ออันนี้ไม่ใช่เราแล้วนะคะไม่ใช่แล้ว อันนี้ยายเทพไม่เป็นแน่นอนนะคะเป็นคือทำไม่เป็นนะคะทำไม่เป็น <laughs> ถ้าเขาพอใจเราก็คือเขาต้องเดินมาหาเรานะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ เอ่อ จะไปวิ่งต้อนลูกค้าเหรอไม่ค่ะ ยิ่งต้อนเขายิ่งหนียิ่งตื้อเขายิ่งไป ยิ่งล่ามไว้เขาก็ยิ่งไม่อยู่อะไรประมาณนี้เนาะค่ะอันนี้คือสไตล์ของเราเนาะ เอ่อมาก็มาไม่มาก็คือไม่มา หรือบางทีนัดลูกค้า เขานัดเราได้แต่ถ้าเรานัดเขาได้ไหมได้เหมือนกันแต่เราต้องทำให้ได้ตามที่เราพูดนะคะถ้าเราพูดครั้งหนึ่งมันไม่ใช่ครั้งที่สองก็ไม่ได้ครั้งที่สามใครจะเชื่อถือเรา หรือบางทีสักแต่จะพูดนะคะบางครั้งบางทีเราก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปเราก็ต้องคิดต้องพิจารณาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะคุยกับใครก็แล้วแต่คุยกับลูกค้าคุยกับกันเองหรือคุยกับ ใครก็แล้วแต่นะคะเขาเรียกว่า ก่อนพูดเราเป็นนาย แต่พอเราพูดไปแล้วคำพูดมันจะเป็นนายเราแล้วเราต้องมา ทำตามที่เราพูดให้ได้นะคะมันก็จะ เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ บางคนอาจจะคิดว่า เอ่อ ทำงานเย็บผ้า ทำงานผ้าเนี่ยมัน มันต่ำต้อยนักหรอ หรือว่ายังไง มันก็สู้ปัญญาชนไม่ได้เนาะ ถามว่าปัญญาชนกับงานเย็บผ้ามันต่างกันยังไง แต่ว่าลูกค้า <laughs> ที่เป็นปัญญาชนหรือเป็นระดับด็อกเตอร์นะ เขาก็เคยมา คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลูกค้าเนาะค่ะ ลูกค้าเขาก็จะมาพูดมาเล่าว่า เออ ทำงานแบบนี้ดีนะ ทำงานแบบนี้ไม่ยุ่งกับใครดีว่ะ บางคนก็หอบเอกสารมาขอพักที่ร้านยายเทพก็มีนะคะว่า เพิ่งออกจากห้องประชุมเครียด เดี๋ยวขอ ขอขอเวลาพักที่นี่สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตามสบายตามสะดวกเลยนะคะ เขาก็ใช้คำว่า เออ ทำงานอย่างนี้ดีว่ะ ไม่วุ่นวายกับใคร แล้วก็ไม่ไปวุ่นวายกับใคร ใครก็ไม่มาวุ่นวายกับเรา เราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร อะไรแบบนี้นะคะ ก็ ก็มีเนาะ ส่วนบางคนที่อาจจะมองแบบลบๆ อันนั้นก็เราก็ห้ามความคิดเขาไม่ได้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขามาถูกใจเราหรือเราไปถูกใจเขา อะไรแบบนี้เนาะค่ะ มันก็ต่างคนต่างความคิดหลากหลายเนาะค่ะ ต่างคนต่างความคิดหลากหลาย แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้ถูกใจใครซะทั้งหมดนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ต่างจิตต่างใจหลายๆอย่างมา แต่ละคนเนาะค่ะ มันก็จะมีคนละสไตล์ อย่างลูกค้ามา ลูกค้าก็จะมีหลากหลาย มีคนละแบบ อ่า ก็เรามีหน้าที่บริการ เราก็พยายามทำให้ถูกใจลูกค้าให้มากที่สุดเนาะค่ะ ให้ถูกใจลูกค้าให้มากที่สุด ถามว่าทำงานแบบนี้เหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยค่ะ เพราะว่า อ่า ทุกอย่างมันต้องลงแรงเนาะค่ะ ลงแรง แต่ถามว่ามีทุนลงไหม ก็มีค่ะ มีทุนอะไรซักผ้าก็ต้องมีน้ำยาซัก มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม อ่า การรีดก็ต้องใช้ฟงใช้ไฟเนาะค่ะ ใช้ฟงใช้ไฟ ใช้น้ำยารีดด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มีอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ไม่ได้เยอะมาก ก็คือถามว่าเปลืองไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่เท่าไหร่ ทีนี้แต่ก่อนเคยขายของนะคะ เคยขายของ ก็ให้ตาเทพนี่แหละมาช่วยนะคะ พอดีน้องเขาขายดิบขายดีแล้วเขาก็มีอนาคตไปข้างหน้าเขาก็เลยเซ้งให้นะคะ เซ้งให้ยายเทพก็เลยเซ้งไว้นะคะ ช่วงนั้นขายดีมากนะคะ ขายดีมากก็มีตาเทพนี่แหละมาช่วย เสร็จจากนั้นก็ เอ่อของแพงขึ้นของแพงขึ้นแล้วก็ทุนก็เริ่มเขาเรียกอะไรอะจากอ่าได้กำไรดี ก็ ค่อยๆมาเป็นแบบเสมอตัวหรือบางครั้งก็ หลังๆมา อ่าควักทุนตลอดเนาะค่ะก็เลย หันมาทำตรงนี้ช่วยกันพอดีเลยลงตัวนะคะอันนี้คือที่มา ก็จะเล่าให้ฟัง อพอประมาณเนาะค่ะเดี๋ยวจะเบื่อเอาเนาะ <laughs> ก็เปรียบเสมือน <laughs> เปรียบเสมือนเล่านิทานแล้วกันเนาะค่ะ เพื่อนแกเคยมาเห็นเนาะค่ะว่า เพื่อนแกเคยมาเห็นว่าเออแกทำงาน อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ หรือว่า เอ่อ ไม่น่าเชื่ออะไรแบบนี้เนาะค่ะเพราะว่า เขาเป็นคนที่เคยทำงานบริษัทเคยทำ ใส่สูทผูกไทอะไรแบบนี้นะคะแล้วมาทำแบบนี้ แต่เขาชอบนะคะเขาชอบเพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่วุ่นวายกับใคร อ่าแล้วก็อยู่กับที่ไม่ต้องโหนรถเมล์หรือว่า อ่าพอเรามาคำนวณแล้วนะคะไปทำงานข้างนอกค่าใช้จ่าย ค่ารถค่ากินค่า อ่าโน่นนี่นั่นเนาะค่ะมันก็หลายตังค์อยู่ต่อวันเนาะค่ะแต่พอเรามาทำจุดนี้ อ่ามันก็ประหยัดขึ้นนะคะประหยัดขึ้นแถม อ่ามีงานขอให้มีงานเข้ามานะคะขอให้มีงานเข้ามาเป็นอันว่า อ่าตื่นเช้ามาก็เปิดร้านปุ๊บก็งานมาเลยเนาะค่ะงานมาเลยก็เป็นอะไรที่ ที่ดีเนาะค่ะเป็นอะไรที่ดี ถามว่า ดียังไง ก็ดีค่ะมีงานเข้ามาเนาะเปิดร้านปุ๊บบางทียังไม่ทันเปิดเลยก็มาแขวนไว้หน้าร้านแล้วหรือไม่ก็เอามาแขวนไว้หลังร้านเนาะค่ะ <laughs> ในขณะที่เรายังไม่เปิดเนาะ พอเราเห็นงานมาเราก็ชื่นใจเนาะค่ะ งานซักรีดก็จะไม่ได้อะไรมากเนาะน้องก็จะใส่ถุงเอาไม้แขวนใส่มาด้วยแล้วก็มาแขวนไว้ราวหลังร้านก็มี วางไว้หน้าร้านก็มีเปิดประตูปุ๊บเห็นปั๊บเลยเนาะค่ะ ก็ เป็นเรื่องที่ดีเนาะค่ะเอามาเล่าให้ฟัง ทีนี้หลายๆคนบอกว่าดูใจเย็นจังเลยเนาะค่ะ เห็นคอมเมนต์พี่ๆน้องๆเราหลายๆคนก็ชื่นใจเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจที่ดีที่ จากที่เราไม่เคยให้ใครรู้เนาะค่ะว่าเราทำอะไรอยู่ในร้านเนาะค่ะเรามาทำ YouTube แล้วก็ แสดงผลงานเนาะค่ะแต่ก่อนก็ไม่ได้ลงเรื่องงานเนาะ ก็สเปะสปะไปเรื่อยเนาะจนได้ พี่ภูเนาะค่ะแกแนะนำให้ถนัดเรื่องไหนเอาเรื่องนั้น ก็เลยหันมาลงเรื่องงานก็ปรากฏว่าหลายๆคนก็ได้รู้จักยายเทพมากขึ้นนะคะยายเทพตาเทพ channel นี่แหละ เอ่อ ก็ รู้จักเรามากขึ้นว่าเราทำอะไรในแต่ละวัน แต่บางคนก็จนป่านนี้ก็ยังไม่เข้าใจก็มีเนาะค่ะยังสงสัยอยู่ยังมีคำถามมาเรื่อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็คืองานของเราเนาะค่ะงานของเราในร้านเนาะค่ะแต่แยกแผนกกันเนาะค่ะอยู่คนละแผนก ค่ะยายเทพไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้เนาะค่ะ <laughs> ต้องแบ่งเบาภาระกันเนาะค่ะเพราะว่า เราก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำมากๆมันก็มันก็ไม่ไหวเนาะทำเยอะทำหลายหน้าที่ในเวลาเดียวกันเนาะค่ะ ก็ เอ่อเรี่ยวแรงมันก็ หมดพลังงานเนาะค่ะพลังงานก็ใช้ให้จำกัดเนาะค่ะไม่ใช่ว่าใช้สเปซสปา <laughs> นี่แหละสาเหตุของการที่ว่าแหมพอหงิมหงิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเนาะหงิมหงิมนี่แหละอยู่กินกันมาก็ เอ่องานหงิมหงิมนี่แหละที่เลี้ยงชีพมาจนทุกวันนี้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ ถือว่าลงตัวเนาะถือว่าลงตัว ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับงานที่ร้านยายเทพนะคะยายเทพก็อาจจะไม่ได้ถ่าย บนบรรยากาศเนาะค่ะก็จอเอาที่งานเนาะค่ะ แล้วก็ ตาเทพเป็นคนรีดนะคะยายเทพก็เป็นคนเล่าเนาะค่ะอีกคนหนึ่งรีดอีกคนหนึ่งเล่าเนาะค่ะ ก็สามัคคีกันเนาะถ้า ไม่ช่วยกันก็ ไปไม่รอดนะคะก็ไปไม่รอด แต่เราอาศัยกินใช้อย่างประหยัดนะคะกินใช้อย่างประหยัดเราก็อยู่ได้ได้มากไหม บางคนอาจจะน้อยนิดเนาะสำหรับเขาแต่สำหรับเราเราถือว่า อยู่ได้เนาะค่ะถือว่าโอเคเลย ถ้าเราไม่มีหนี้มีสินเนาะค่ะมันก็อยู่ได้แหละมันไม่มีใครมา ช่วยเราจับจ่ายเนาะค่ะเราก็หากินของเราไป ก็ขอเป็นกำลังใจเนาะค่ะให้กับทุกๆคนเนาะค่ะแล้วก็หลายๆคนที่คิดอยากจะทำที่ทักที่ถามมาเนาะค่ะที่ มีความสนใจเนาะค่ะว่า รับยังไงแบบไหนเนาะค่ะก็ ก็ลองลองรับดูแล้วกันเนาะค่ะบางคน เขาบอกว่างานซักรีดนี่มันสามารถซื้อรถซื้อบ้านได้เลยนะถ้าเอาเข้าจริงๆเนาะค่ะแต่ว่ายายเทพมีภาระเนาะค่ะถามว่าซื้อไหมรถไม่ซื้อค่ะ <laughs> เพราะว่า มันไม่ได้มีความจำเป็นที่จะไปไหนเนาะค่ะก็อาศัยรถ สาธารณะก็แล้วกันเนาะค่ะเพราะว่านานๆออกไปทีเนาะค่ะเอามาถ้ามีมาก็คงมาจอดตากแดดไว้เฉยๆเนาะค่ะก็ ก็เลยไม่เอาดีกว่าแต่ว่า มีบ้านเนาะค่ะมีบ้านของตาเทพนั่นแหละเพราะว่า ตั้งแต่แต่งเนาะค่ะก็จะมีแม่เขาก็ ชวนซื้อเพื่อเป็น ของขวัญให้ว่าซั่นว่าเพิ่นมีลูกชายผู้เดียวเนาะค่ะเพิ่นก็เลยหาไว้ให้ลูกเพิ่นเนาะค่ะเฮาก็เลยพลอยได้อยู่นำเพิ่นไปนำเนาะค่ะได้พลอยได้พึ่งพาอาศัยไปด้วยเนาะค่ะ เขาก็เลยเลือกระหว่างรถกับบ้านเขาก็เลือกบ้านดีกว่ามีที่ซุกหัวนอนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเราก็เลยตามเขาไปเลย ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจนะคะมารับฟังยายเทพเล่าเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะ